รายงานสถานการณ์โควิดประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดสถานการณ์โควิดประจำวันนะครับ รายงานผู้ติดเชื้อโควิดประจำวันพุธที่ 21 กรกฎาคม วันนี้ติดเชื้ออยู่ที่ 13,002 รายครับ จำแนกเป็นติดเชื้อรายใหม่ 11,953 ราย ติดเชื้อภายในเรือนจำที่ต้องขัง 1,049 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 410,614 รายครับ และวันนี้หายป่วยกลับบ้านได้ 8,248 รายครับ หายป่วยสะสมอยู่ที่ 277,030 รายนะครับ และวันนี้เสียชีวิตอยู่ที่ 108 รายครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตนะครับ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ห่างเว้นระยะห่างและใส่แมสทุกครั้งนะครับ